สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หก ตุลาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ วันนี้มาถ่ายคลิป ไก่ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ <laughs> ไม่ได้อัปเดต คลิปทาง YouTube ก็หลายวันอยู่นะครับนน <laughs> ลูกสาวโจฮานกับลูกของเจ้าลมหลวงนะครับขาวลมหลวงอยู่ข้างบน นี่เป็น ปืนลมมหานครนะครับเจ้าสาวลมหลวง ตอนนี้ก็ได้ลูกมาเกือบสามสิบตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าจะออก ไปไล่แข็งซะหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ ลูกชายปืนกลนะครับ ถ่ายขนแซม นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ เจ้าขาวลมหลวงนะครับเจ้าขาวลมหลวงคือปืนลมพระจันทร์เสี้ยวนะครับปืนลมหยกคีรีพระจันทร์เสี้ยวนะครับแล้วก็มาใส่กับ ชั้นหลานของ แดงเวหา หงแดง สายแม่เป็นแดงเวหาหงแดงซูเปอร์เอนะครับ ตัวนี้เป็น ชั้น หลานของ นิวเยียหนุ่มลงมีนะครับแล้วก็ เท้ามีดบินของพี่หนึ่งเหนือนะครับ เขาเอาลูกของ นิวเยียกับลูกของเท้ามีดบินมาผสมกันนะครับ ตัวนี้ผสมกับม้าดำครับตัวนี้ เป็นไก่เพาะเองนะครับทำเป็นไก่นวมนะครับ ลูกชายแดงคิวบานะครับ ลูกชายแดงคิวบาก็ได้ลูกมา สามตัวชุดแรกนะครับสามตัวแล้วก็ ชุดที่สองนี่ผสมกับ เยียเขียวยมทูต นะครับได้ลูกมาเอ้ยได้ไข่มาสิบหกฟองแล้วนะครับกำลังจะกกนะครับ แล้วก็ผมเอาผสมกับแม่พันธุ์สายของผมเอง ได้มา ได้มาหกตัวนะครับ นี้ลูกสาวเยยลาแดงเวหานะครับผสมกับ เจ้าสาวลมหลวงปืนลมหานครนะครับตอนนี้ได้ เก้าฟองแล้วนะครับ ตัวนี้ ทองสปริงมาเหล็ก นี่ชั้นหลานขาวห้าพลังนะครับ นี่เป็นลูก เจ้าขาวลมหลวงนะครับปืนลมหยกคีรี พระจันทร์เสี้ยวบวกกับสายมาเหล็กนะครับตัวนี้ใส่กับลูกสาวมาเหล็ก วี ไอ พี มาเหล็กปืนกลนะครับ นี่แม่สาครเลี้ยงลูก หกตัวนะครับลูกเขาก็อายุสองเดือนกว่าแล้วนะครับ พร้อมส่งหมดแล้วครับลูกไก่พวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เนี่ย นี่ พ่อพันธุ์หลักนะครับเจ้ามาดำนะครับเมื่อวานนี้พี่ที่ระยองเขา ส่งคลิปลูกของเขามาให้ดูนะครับไก่อายุประมาณเจ็ดเดือนครับเตะ เหมือนพ่อเลยนะครับมีแข้งหน้าเยอะเหมือนเจ้ามาดำ นะครับ มีแข้งหน้าเยอะ เหมือนมาดำเลยนะครับ ผมเอ่อเป็นลูกของเจ้ามาดำกับแม่ลมหม่นครับแม่ลมหม่นนี่เป็นสาย ปืนลมหยกคีรีพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็น ปืนลมมหานครนะครับ ลูกสาวมหานครผสมกับปืนลมได้ตัวนี้ ชุดในนี้ก็จะมีลูกของเสี่ยวพงเออเป็นชั้นหลานของเสี่ยวพงเหนือบิ๊กกัปแล้วก็ลูก เจ้าขาวลมหลวงบวกแม่ มาแก้วนะครับลูกสาวมาเหล็ก วี พี นะครับมาเหล็กปืน มาเหล็กเอ่อปืนกลนะครับ นี่ แม่ ลมหม่นนะครับปืนลมหยกคีรีพระจันทร์เสี้ยวไข่ใบที่เจ็ดนะครับผสมกับม้าดำนะครับ ชุดพี่เตะให้มีเตะให้เห็นแล้วนะครับมีแข้งหน้าเยอะนะครับ เหมือนม้าดำเลยนะครับม้าดำให้ลูก <coughs> ผมเห็นสองตัวแล้วนะครับลูกม้าดำมีแข้งหน้าเยอะเลยนะครับ ชุดแรกเป็นลูกที่เกิดจากตัวเมียของผมเองที่ไม่มีแข้งหน้าเลยนะครับเป็นไก่ดูดคางเนาะ ผสมออกมาแล้วได้ ได้ลูกดูดคางเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับตัวเมียตัวใหญ่ สองกิโลกว่านะครับ สองกิโลหนึ่ง ลูกของเขาใส่กับเจ้าสาลมหลวงนะครับปืนลมมหานครปืนลมหยกคีรีมหานครนะครับ หกตัวนะครับชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ไก่เล็กๆพวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับทุกตัวนะครับ ชุดนี้ เป็น แม่มะแก้วนะครับปืนลม มะเหล็ก วี ไอ พี นะครับ มะเหล็กปืนกลนะครับมีลูกอยู่แปดตัว ผสมกับเจ้าสาลมหลวงปืนลมมหานครปืนลมหยกคีรีมหานครนะลูกแปดตัวมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ มีเจ้าของหมดแล้ว นี่แม่ศูนย์หนึ่งนะครับผมทำเป็นแม่มือปืนต่อนะครับ ผสมกับลูกชายแดงคิวบาได้ลูกหกตัวแล้วก็เอาไข่ของ เอ่อ ตัวเมียปืนลมมหานครนะครับ ผสมกับเจ้า มาดำมาฝากไว้สี่ฟองแล้วก็เอา ไข่ของเยียเขียวยมทูตนะครับมาฝากไว้สามฟอง เพราะว่าเยียเขียวยมทูตไข่เยอะนะครับสิบหกฟอง แบ่งมาฝากไว้ สามฟองครับตอนนี้กกไข่อยู่เจ็ดฟอง นี่เป็นลูกสาว <coughs> แดงเวหานะครับ ลูกสาวแดงเวหาแลมพาร์ด นะครับ คู่เกิดเสกสรรนะครับ ผสมกับม้าดำนะครับสิบสองตัว มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ชุดเล็กๆนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ เยียเขียวยมทูตสิบหกฟองนะครับ มีคิวจองไว้อยู่ สี่คิวนะครับผสมกับลูกชายแดงคิวบานะครับ สิบหกฟอง กกวันที่สองนะครับ สิบหกถ้าออกหมดก็ ได้แปดคู่นะครับ แต่เขาจะได้ลูกน้อยนะครับได้ลูกประมาณสักแปดเก้าตัวนะครับล่าสุดนี่ก็ได้มาสองชุดชุดละสี่ตัวเองนะครับไม่พอที่สั่งจองนะครับ ไม่ครบนะครับ ไข่ของลูกสาวเดียยาลานะครับ ผสมเข้ากับเจ้าสาวลมหลวงนะครับชุดที่สองนะครับชุดแรกได้มาตัวได้มา ตัวเดียวนะครับ ชุดแรกได้มาตัวเดียว นี้ได้เก้าฟองแล้วนะครับ ลูกไก่พวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับลูกไก่นะครับ บางตัวก็มีการจองตั้งแต่ เริ่มผสมนะครับ เริ่มผสมมีการจองไว้หมดแล้วนะครับ นี่ ลูกสาว ลูกสาวแดง เอ สิบหก ผสมกับเจ้าสาวลมหลวงนะครับปืนลมหยกคีรีมหานครก็ นี่หมดแล้วนะครับ เอา เอา ลูกมาดำกับ ลูกขาวลมหลวงนะครับเตะกันนะครับ ลูกมาดำอยู่ที่ผมตอนนี้ตัวนึงนะครับ เดี๋ยวเอา ลูกสาว เอ สิบหกนี่ไข่สิบเอ็ดนะครับไข่สิบเอ็ดฟองมีเชื้ออยู่สิบฟองนะครับ ชุดนี้จองล้นนะครับ ได้ไข่ห้าคู่มีจองอยู่เจ็ด มีมีจองอยู่เจ็ดคู่นะครับ เริ่มเจาะไข่แล้วนะครับออก บ่ายๆวันนี้คงเห็นตัวแล้วนะครับ ลูกสาวแดง เอ สิบหกนะครับ มหานครเสือดำสังเวียนแตกผสมกับ ปืนลม หยกคีรีมหานครนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไก่ตัวเล็กนะครับ ช่วงเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับไก่ผมป่วยนะครับไก่เล็กนะครับ มีส่งไปให้ลูกค้าที่ลพบุรีนะครับ ป่วยตายตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะชดเชยให้พี่เขานะครับ ก็เลยงดส่งงดส่งไก่ไปนะครับ งดส่งไก่ไปชุดนี้ป่วยทุกตัวเลยนะครับตอนนั้นอะตอนนี้หายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยออกแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นลูกชายแดงคิวบา สามตัว นะครับ ผสมกับม้าริมโขงกับแม่ม้าแก้ว ม้าริมโขงแข้งขาวนี่นะ ส่วนม้าแก้วตัวที่นอนตัวนั้น ส่วนตัวเล็กสองตัวนี่เป็นลูกสาว มาดำ เอฟ สิบหก นะครับ ชุดนี้ นี่ <laughs> มีเจ้าของกันหมดแล้วนะครับชุดนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับที่ เสียงปากเซจากจังหวัดอุบลนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งครับตอนนั้นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ป่วยนะครับ ตัวผู้ป่วย ตอนนี้หายแล้วนะครับ แต่ยังไม่ส่งครับเดี๋ยวรอเช็คดูอาการไปอีกนะครับน่าจะประมาณถ้าจะส่งก็คงจะเป็น วัน วันศุกร์นะครับ รอเช็คดูอาการอีกสักอาทิตย์นะครับ แต่ก็ไม่มีอาการอะไรแล้วนะครับหายหมดแล้วนะครับเป็นหวัดนะครับ พวกนี้ก็เล่นกันในสุ่มหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวกินอาหารเสร็จผมก็จะปล่อยออกนะครับไก่เล็กนะครับปล่อยออกหมดเลยนะครับเนี่ย ปล่อยออกให้เขาหากินนะครับ โอ้บินว่อนเลยครับ <laughs> บินอย่างกับนกเลย <laughs> บินว่อนเลย ครับ ชุดนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับ กินอิ่มแล้วก็ปล่อยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น หลานเสี่ยวฟง บิ๊กกัปนะครับ ลูกไก่เล็ก <laughs> ไก่ ไว้หลายที่ครับไว้หน้าบ้านนะครับให้กินหญ้าอยู่ที่หน้าบ้านอีก อยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบ กว่าตัวนะครับ นะครับ ยี่สิบกว่าตัว นะครับนี่ เป็นลูกมะดำหมดเลยนะครับ ลูกมะดำแม่นำโชคลูกมะดำชั้นหลาน ขาวห้าพลัง แล้วก็มี ลูก มาดำบวกแม่เทานิวเยียนะครับ แม่นำโชคก็เป็นลูกของลูกสาวเทานำโชคนะครับ แล้วก็ ชั้นหลานขาวห้าพลัง นะครับเป็นสายบีด สายลายลายบีดของขาวห้าพลังนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น แม่เทานิวเยียก็คือลูกของนิวเยียนะครับ เอาลูกของนิวเยียกับลูกเทามิบินมาผสมกันนะครับ ชุดนี้เป็น ลูกของ มาดำหมดเลยนะครับมี เยียเขียวยมทูตอยู่ สี่ตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับ มีสิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสามตัวนะครับยี่สิบสามตัวมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ จองกันหมดนะครับไม่พอนะครับลูกไก่ <laughs> ผลิตไม่ทันนะครับ จองตั้งแต่ในไข่เลยนะครับจองตั้งแต่รู้ข่าวว่าจะผสมตัวไหนนะครับ ช่วงนี้จะผสมเน้นไปที่ม้าดำนะครับ แล้วก็เจ้าสาลมหลวงก็มีผสมอยู่แค่ คู่เดียวนะครับจะเป็นลูกสาวโจฮานนะครับลูกสาวโจฮาน แดงเวหาแสนเก่งแดง เอ สิบหก นะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ ปืนลมหยกคีรีมหานครนะครับ สายพ่อนะครับ ผมเรียกมันว่าเจ้าสาลมหลวงนะครับ ปืนลมมหานครนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ วันอาทิตย์ นะครับ นานแล้วนะครับ ไม่ได้อัปเดต ไก่ลง YouTube ให้พี่น้องๆได้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็ คงจะ ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ภายในคอกไก่บ้านๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้คง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ